สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Channel Funova นะครับ และวันนี้มีเรื่องงามยามดีอีกแล้ว มีของใหม่ออก นั่นก็คือนี่เลย เอาของคุณก่อนอันนู้นก่อนดีกว่า
อ่าได้เลย
อ่า เป็นบล็อกก่อนแล้วกันนะ
เป็นบล็อก
เป็นเทศกาลเทรัสตัล อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบล็อก อ่า แต่ก่อนเป็นเขาเรียกบล็อกปลายปีนะ แต่ว่าตอนนี้มันออกมาออกถึงเดือนกุมภาซะแล้ว ไม่เรียกเป็นบล็อกต้นปีแล้วกัน
ไม่ อ่าเป็นบล็อกต้นปีปะ
อ่า แล้วก็อันนี้เลย Starter Deck Double อี เอ็กซ์ Generation นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้อันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับและยาวนะครับ ส่วนวันนี้เทศกาล เทรัสตัล อี เอ็กซ์ นะครับ เรามีแค่กล่องเดียวนะครับจะจะบอกว่าขายหมดแล้วนะครับ
เท่านั้น
ไม่ต้องทักมานะครับ เพราะว่าไม่มีให้นะครับ ของไม่เหลือแล้วนะครับ
หมดเกลี้ยง
แล้วก็บล็อกนี้มีทั้งหมด สิบ ซอง หนึ่ง ซองมี สิบ ใบ แล้วก็การันตีได้โปเกมอน
อ่ะ
อี เอ็กซ์ แน่นอน หนึ่งบล็อกนี้การันตี เอส เอ อาร์ หนึ่งใบด้วยนะอ่าพูดจนจบอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะสำหรับบล็อกนี้นะครับ
สุดยอ ด
ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานแหละมีสิบสองเอง
ชั่วอึดใจเท่านั้น
แกะแป๊บเดียวเท่านั้น
ไม่แป๊บ อันนี้คือเราถ่วงเวลาอยู่คลิปมันจะได้ยาว คือเราตัดไม่ออก
อ๋อเหรอ อื
ไม่มีอะไร
ม
น่าจะกระทืบคน
คน
เอาล่ะ นี่รอบนี้กูริโกะของเรามาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เล็กๆน่ารักแกะไม่ออกอีก
น่ารัก
นี
เอ่อ
เป็นไงซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรนะครับ มีนี่นี่เลยมันก็จะมีแค่สิบซองแบบนี้อ่ะเอาไปคนละห้า
เงียบ
แต่อันนี้ฉันได้มาหก
เอ้ย
<laughs> เอาล่ะเปิดเลย easy
ใครเริ่มก่อนล่ะ
เดี๋ยวฉันเริ่มเองก็ได้
ได้เลย
การ์ดหอมมากนะครับ ใครที่ไม่เคยดมนะครับ แนะนำให้ดมด้วยนะครับ
ดมการ์ด
นี่เลยอ่าซึ่งชุดนี้มันจะอ่าเรียกว่าดีของแรงๆครับ มันจะอยู่ประมาณกลางกลางกลางอันนี้อ่าให้ดูข้างๆก่อนก็ได้จะเห็นว่ามันอยู่ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ มันจะอยู่บวมๆอยู่ตรงกลางนะ ประมาณนี้นะ ซึ่งอ่ะก็ดึงออกไปโนก็จิโบโลโลมนี่อะไรหมีอ่ะเนี่ยพอเริ่มฟอยล์ปุ๊บให้เราหยุดนะครับ แล้วก็ย้ายไปข้างหลังแทนนะครับนี่เมโนโกโอลิม น่าจะเป็นใบถัดไปแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะยัง
ลุ้นยากเว้ย
ยังและนี่ไงอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ ธรรมดานะครับนี่ทุกซองมี อี เอ็กซ์ และได้เป็นลิเฟียครับผม
โอ
อ่าเฮ้ย
้เอ้ย อี เอส สเปค
มีเอสเปคซ่อนอยู่ด้วยนะครับ เป็นคริสตัลนะครับ
อ่า
อ่า
ไปก่อนค่ะ
โอเค
นี่น้องต้นหญ้าชื่ออะไรเนี่ย เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนละกัน อันนี้อิลุกะ อ่ะ อันนี้แลแลแลเราต้องไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าเราต้องเริ่มไปดึงข้างหลังแทน
โอเค ถ้าเราเจอ rare card ให้ดึงไปข้างหลัง
อืม
ข้างหลังเป็นซุยเลนปึ๊บ เป็นแผ่นดิส
เขียว
กี่ใบนะ
สามใบมั้งสามหรือสี่ใบ
ปึ๊บ
อ่ะ
อ่ะ
ยังเหลืออีกนี่เป็นเทศกาลนะหน้าตาแบบ
อันนี้ก็จะเป็นใบสุดท้าย
เนี่ยนะใบสุดท้ายแล้วเนี่ยใบเนี้ยใช่แล้ว
มองไม่เห็นด้วยนะ ดูเอง ดึงออกมาอ่ะ มันเป็นชาลีแคสซูอยู่เลย
ยัง อีกใบงั้นอีกใบหนึ่ง
อืมอึ๊บเฮ้ยซากุ
เช็ดโด
โอ้โอ้โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อ้ายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือฟอยล์โปเกบอลนะซึ่งมันจะมีถึง
อ้า
Master Ball เลยนะครับเฮ้ยซาโก
ซากุ
เขากลับมาหรือเขาอยากให้เล่น
ไม่มี น่าจะอยากให้เล่นแหละ
จริงๆซาโกเราเคยเปิดได้ร่างกอดอกด้วยนะ
ใช่
เออแต่เราก็ขายทิ้งไปเหมือนกันเพราะว่ามันน้องไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่อื
เรา <laughs> น้องไม่รักเรา
ม อ่า
เฮ้ย เราถือว่าเปิดออกมาแล้วดูด
อืมแล้วก็โมจิอันทุ
ี เออ
โหแต่อันนี้พิมพ์เหลื่อมอ่ะ
อ้าว พิมพ์เหลื่อมเหรอ
ไม่ดีเลยเนี่ยอ่ะทุกคนให้ดูนะครับมันพิมพ์เหลื่อมนะใบเนี้ย
โอ
มั้นตรงตัวอักษรโมจิอันทุเนี่ยมันจะมันจะนี่อืมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เออมันจะมันจะแบบเออมันไม่ชัดอะเอาจริงมันมันพิมพ์ซ้อนนะเนี้ยไม่ดีเท่าไหร่นะ
แต่ก็เป็นไอเทมแหละ
ใช่ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า
เออแล้ว
ใบธรรมดาไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่
ใช่ มันไม่สนุกหรอก
อืมแต่ประเด็นแต่
แต่ของแต่ของของสนุกไปแล้วนะ
แต่ของสนุกสุดไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
อุ้ยถุงเหล็กลายใหม่นี่
น่ารักขึ้น
อยากให้น้องๆได้เห็นถุงเหล็กลายใหม่นะครับสวยงาม
อ่ะอนุญาตด้วย
และ ใบนี้แต่จริงอย่างเงี้ยมันก็ไปแล้วป่ะมันก็ไปแล้วมันก็มีแค่ อี เอ็กซ์ ธรรมดา
ใช่
โอ้โหและมึงเบิ้ลซาฟโกให้เลยกะว่าคือที่กูขายไปเนี่ยก็คือจะได้เล่นแน่นอน
เขาอยากให้มึงกลับมาเล่นไง
เฮ้ยมีฟอยโปเกบอลอีกใบหนึ่ง
เฮ้ย
โปเกบอลปะวะ
หวยบอลปะล่ะ
โปเกบอลแหละเมื่อกี้ฟุ๊บ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มาสเตอร์บอล
มาตาบอล
มาสเตอร์บอลเทศกาลแต่ตูไม่ใช้ว่ะ
ไม่ได้เล่น
ไม่ใช่มันไม่ได้ใช้เลยตัวเนี้ย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่เขาใช้กันแบบลิงแอปเปิลอะไรพวกเนี้ยว้าแต่ก็เป็นมาสเตอร์บอลนะ
ของเราแลเป็น
จะมี
รัว
น่าจะมีราคาอยู่
ๆเป็นอ๋อเป็นแลนี่ยาบา แล้วก็อ่าเป็นซันดาร์ทันเดอร์เออทันเดอร์ อี เอ็กซ์ มาแล้วว่ะ
ทันเดอร์
ใช่แล้วแต่เดี๋ยวนะเหมือน เหมือนเราอยากได้ตัวอื่นไม่ใช่
เราอยากได้ booster เพราะว่าฉันอยากเล่น booster
อืม
เอาละฉันรูดออกไปหมดแล้วเหลือแค่ตรงนี้แล้ว
ฉันฉีกซองไป
ธาตุน้ำเลยว่ะ
ธาตุน้ำ
ฟับ อ๋อ อ่ะก็เป็นแล้วก็สมเป็นฉลามดีอ่ะ
ก็ฉลามไงฉลามบุก ขออนุญาตปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดด้วยความออกอาคามาสื่อว่ะตกใจ
โหแล้วฟอยมาสเตอร์บอลก็ออกไปแล้วนี่ก็ออกไปแล้วเอสเปกก็ออกไปแล้ว
เหลืออะไรเหลือ
เหลือ เอสอาร์ลุ้นๆเหลือ
เหลือเหลืออะไรให้สนุกอ่ะ
เอส อาร์ ไง
อันนี้อิคิจิสึ อันนี้ก็มดตัวอนาคต เฮ้ย เทรนเนอร์ว่ะแก
เฮ้ย
เทรนเนอร์ว่ะ
ได้เพิ่มว่ะ
ใครวะ
ใครอะ
เอาไปลุ้นดิ <laughs> ไล่ไปลุ้น
เดี๋ยวนะ
ของเพื่อนป่ะ
ฮึด บ้ามันได้ผ้าคลุมหรูหรา
ไอ้พากูรู้ละกูก็นึกว่าไอ้นี่อีกโธ
อ๋อเป็นเทร่นเนอร์เหมือนอาก็เป็นโปเกบอลแหละ
ก็มันก็เป็นเทรนเนอร์ไง
มาพร้อมกับไอ้นี่เลยมาพร้อมกับอ่าเขาเรียกนะ
เอาดูว่าได้บ้าง
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะฟ้าคะนองข้างนะครับแบบเขาเรียกอะไรนะแบบอาร์ตใหม่นะครับ
อาร์ตใหม่ น่ารักขึ้นนะ
โหผ้าคลุมยอดคนว่ะ
เอออันนี้ได้ใช้ไหม
ได้ใช้ได้ใช้อันนี้ใช่ปะเนี่ยใบนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่นะใบนี้หางกระเบงนะครับและใบตัดมา
โอ้โห
โอ้โหชัดเลยเป้าเจี้ยนแน่ๆเป้าเจี้ยนเอ๊ะ
เนอะ
ไม่ใช่มันจะมีเป้าเจี้ยนเหรอโอ้โห
เป่าเจียน
หนักเลยลืมเลย
เอามีแกด้วยเหรอ
ลืมว่ามีมัน ลืมว่ามีมันนะครับทุกวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยฉันจะหมดแล้วเนี่ยเหลือซองสุดท้ายแล้วทำไม
ฉันก็เหลืออีกซองนึง
ทำไมมันรวดเร็วจัง
เออมันมันก็ต้องรวดเร็วดิ
สิบ สิบซองนั้นช่างหายวับไปอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งเห็น
ซูโบมิ
สังคำมาก
สำคัญมากนะครับ
อืม แต่ว่าเราลุ้นใบฟอยล์อยู่ เป็นฟอยล์ฟอยเยอะเลย บูเตอร์เถอะ ปุ๊บ โอ้โหเพื่อนเก่า
เพื่อนเก่าผม ใช่เหรอวะ ใช่แหละ
เพื่อนเก่ามึง
เอาละฉันเหลืออยู่สามใบแล้วใบนี้ก็น่าจะ
เปิดเลย
โอ้โหไฟขนาดนี้ตัวเดียวแล้วล่ะมาครบเลยมาครบตี้นะครับ สาม สามอะไรนะโบราณ
โอ้โห
สามโบราณนะครับทั้งฟ้าคะนองข้างเพลิงทะลวงคลื่นน้ำกระเพื่อม มาครบหมด
มึงเอาครบเลยนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่แบ่ง
ไม่มีแบ่งใดๆทั้งสิ้น อนาคตไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่โบราณนะมาครบแล้ว
อืมกูก็ปลาโบราณเหมือนกัน
อันนั้นปลาดึกดำบรรพ์
เออโอเค
ไม่เหมือนกัน
โอ้โหธาตุน้ำ
เดี๋ยวน้อง
กระปองฟ้าแน่เลยกระปองฟ้า กระปองไม่ใช่มีแก้ด้วยเหรอ
มึงกลับมาทำไม กลับมาทำไม
กระปอง กระปองกูเหลือโลมา
ตัวอย่าง ตัวอย่างนี้กลับมาทำไม
กูเหนื่อย
เอาละ
จบ
เรียกว่าเราก็เปิดกันครบๆแล้วนะครับ
ใช่
อ่าโปเกมอนที่อ่าเอาแรกเอาแยกโปเกบอลมาก่อนแล้วกันนะ
อ่ะใช่
โปเกบอลเนี่ยจะมีทั้งหมดสามใบนะครับ
สามใบ
ซึ่งมันจะอย่างนี้ครับมันจะมีสิทธิ์สุ่มออกนะคือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Master Ball ทุกรอบมันมีโอกาสออกเป็นโปเกบอลธรรมดาสามใบเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่โชคดีก็จะได้
ใช่ โปเกบอล
Master Ball มาด้วยนะครับ
อ่า
สำหรับอันนี้ส่วน เอส เอ อาร์ ของเรารอบนี้เราก็จะเป็นทางด้านของซาโก้นะครับ
เน
นี่ซาโก้นะครับ
่ ดูดีจัด
ดูดีจัดๆนะครับตัวเท่เลยนะครับแล้วก็
เป็นตัวที่ให้เล่นด้วย
เอสเปคเราเป็นผลึกนะครับอืม
ผลึก
และที่เหลือก็จะเป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ แล้วซึ่ง ที่เหลือเนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดอีกแปด ทำไงดีวะถืออยู่เลย
นะ
เก้าใบ
เก้าใบ
อืมอีกเก้าใบเนี่ยมันก็จะเป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ ซึ่งมันก็จะแบบ เยอะๆหน่อยนะครับสำหรับโปเกมอน อี เอ็กซ์ นะครับเราก็มีทุกตัวนะครับ
นี่ ตัวอีก
อ่าก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงตรงนี้แหละแต่ว่าสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับตอนนี้ก็ต้องเร่งหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น นายอิน บี ทู เอส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างจะของน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ
ใช่
ก็ในขณะที่คลิปนี้ลงก็จริงมันก็จะลงแบบวันแรกก็จริงแต่ว่ากว่าน้องๆจะดูหรือว่าน้องๆจะไปซื้อเนี่ยมันอาจจะลดลงไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบหาซื้อแล้วก็จับจองนะครับถือว่าคุ้มค่าในการเปิดจริงๆนะครับ
อ่ะ ใช่แล้วเปิดสนุกมาก
โอเค สำหรับในวันนี้พวกเราสองคนก็ลาตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป starter นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมอ่านี้พวกเราสองคนก็ลาตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
จ้ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ